ร
20 บาท
เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครพนม
เอาสาธุสาธุเด้อแม่เด้อ
ที่มีประเพณีท้องถิ่นอันงดงาม
แม่เอ๋ยอายุมันจะยืนอายุมันพันยืน
และยังขึ้นชื่อว่าเป็นถิ่นสาวงาม
ความปรารถนา ใจเด้อแม่เด้อ
ชาวเรณูนคร
วันนั้น งามเลิศล้ำลำดับต่อไป
ส่วนใหญ่เป็นชาวผู้ไทย กลุ่มชนชาวผู้ไทยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง
งามของสาวสอง ทรงฐานะจากแก่ลำบากแม่เด้อข้าพเจ้าแล้วสมใจปรารถนา
ของชนชาติไทย ในภาคอีสาน ถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวผู้ไทยอยู่ในแคว้น 12 จุไทยทางต้นเหนือของเมืองหลวงพระบาง
โอเค
ต่อมา
นะ
ได้เคลื่อนย้ายลงมาตามสายแม่น้ำโขงตั้งถิ่นฐานที่เมืองวังอ่างคำในปีพุทธศักราช 2384ได้อพยพข้ามแม่น้ำโขงมาอยู่ฝั่งไทยที่บ้านพระการท่าในเขตอำเภอธาตุพนมในปัจจุบัน
อันนี้เป็นไผ อ๋อ นางสา ว ภาพร นางสาวภาพร มาจากบ้านเลขที่ 188หมู่ 3 ตำบล
และตั้งบ้านเรือนที่ดงหวายแขวงเมืองนครพนม
อำเภอปราสาท
เมื่อตั้งถิ่นฐานที่อยู่แล้ว
จังหวัดยโส
เรียกชื่อที่ตั้งว่า
ร่วมบริจาคตา
เมืองเว
เป็นบุญร่วมคนเป็นกรณีสงเคราะห์ชาติ
ในปีพุทธศักราช 2387 รัชกาลที่
บาท 20 เด้
3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
อ แม่ เด้อ แม่
ให้ยกบ้านดงหวายหรือเมืองเว
อ๋อเอา
ตั้งขึ้นเป็นเมือง
เก็บ
เรณูนคร
แม่ แดง
ชาวผู้ไทยเรณูนคร
นะครับ สุภชัย
จะมีวิถีชีวิต
นะครับบ้านเลขที่บอกแต่ว่าบ้านต่อม
ที่รู้จักเลือก รักปรับ
5/2 ร่วมบริจาคมาเป็นปัจจัยอีก 20 บาท
สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เข้ามาปะปนใช้ในชีวิตประจำวันแต่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
20 บาทเอาสาธุ อันนี้ซื้อผสม
ไว้อย่างเหนียวแน่น
สุรขันธ์มาจากยโสธร
เรณูนคร
เพื่อนมาโมท่านให้เป็นปัจจัยอีก 20 บาทเนาะนะ
ดอนดิน ถิ่นผู้ไทย สาวสวย
เอาสาธุสาธุ
รวยน้ำใจ เลิศวิไล
20 บาท
ในวัฒนธรรม
สาธุเด้อ ในขณะเดียวกันนี้คณะเจ้าภาพศรัทธา
แคว้นถิ่นอีสานถิ่นนั้นเขาลือกันอยู่
พระ พระธาตุพนม พระธาตุเรณู
ว่าหมู่บ้านเรณู
นำพญากรมหามนต์มาจากอำเภอบ้านใหม่
ที่ อยู่เมืองคอนพน ม
ซึ่งหอทองบัว
เหล่าสา
แม่
วงามล้วนน่าเชยชม
รถบา
แต่น้องจม
บุรีสำราญ
ในป่าแดนแสนไกล
เป็นผู้ร่วมบริจาค
ถึงแผ่นดินแล้งต้นไม้ชอบอายใบหล่น
เป็นปัจจัย
ถ้าหากได้ไปยนเที่ยวถิ่นเรณูครั้งใด
บาท 100 บาท เด้อ อันนี้ก็เลย ให้พ่อได้กินกับ
จะซึ้งตรึงฝังจิตเตือนใจ
เขาทีมงาน เด้อ ช่วยอุดหนุนเจ้าภาพ
ดอกฟ้า
เจ้าภาพ
ใน
สาย
เรณูสวยอยู่คู่ตา
ให้เจ้าภาพสันฟ้าได้มาช่วย
เส้นไหมก็ขาวสาวก็สวยมวยผมดำน้ำบอกก็
เด้อ บ้านเราจัดให้นะครับ
ใส
อยากมีความมาหาเป็นโตจังหวัด
ดังคำ เอาไว้ไกลเขาลือสถาน กุหลาบเรณูหอมหวนลำดวนเรณูหอมสารสถานใจ ช้างเผือกอีสานซ่อนเร้นเสียในกลางป่า ดังจะสิ้นราคาด้วยป่าบางนางจากไกล แต่ถึงนางน้องอยู่แดนไกล ดอกไม้ ในเรณูสวยอยู่ชั่วกาล
ฟ้อนรำที่ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นการฟ้อนรำของชมรมอนุรักษ์นะคะ วัฒนธรรมผู้ไทยเรณูนครนะคะ นักฟ้อนรำเหล่านี้นะคะ ที่ท่านเห็นฟ้อนรำสวยๆนี่นะคะ ไม่ใช่นาฏศิลป์นะคะ เราหัดกันโดยชาวบ้านนะคะ ซึ่งใช้เวลาว่างหลังจากที่ทำภารกิจเลิกจากงานแล้วนะคะ มาหัดฟ้อนรำนะคะ เพราะว่าการฟ้อนรำนี้นะคะ เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของเรานะคะ
แคว้นถิ่นอีสานถิ่นนั้นเขาลือกันอยู่ ว่าหมู่บ้านเรณูที่อยู่นครพนม เหล่าสาวงามล้วนน่าเชยชม แต่น้อง
ตอนนี้นะคะทางขวามือของท่านนะคะ
จง ในป่าแดนแสนไกล
เหลียวไปทางด้านขวามือนะคะ ท่านนายก
ถึงแผ่นดินแล้งต้นไม้เจ้าตายใบหล่น
รัตนาพรคงคามนะคะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ ชื่นชมในผลงานของท่านนะคะ
ถ้าหากได้ไปยนเที่ยวถิ่นเรณู
คนสวยๆนะคะทางด้านขวามือของท่านนะคะ
กลางได้
ท่านนายกรัตนาพรคงคามนะคะนายกเทศบาลตำบลเรณูนครของเรานะคะเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะคะจึงได้มีชมรมขึ้นมานะคะ
จะซึ้งตรึงฝังจิตเตือนใจ ดอกฟ้า ใน เรณูสวยอยู่คู่กา เส้นไหมก็ขาวสาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส ดังคำเล่าไว้ ไกลเขาลือสถาน กุหลาบเรณูหอมหวนลำดวนเรณูหอมสารสถานใจ ช้างเผือกอีสานซ่อนเร้นเสียในกลางป่า ดังจะสิ้นราคาด้วยป่าบางนางจากไกล แต่ถึงนางน้องอยู่แดนไกล ดอกไม้ ในเรณูสวยอยู่ชั่ว
เรียนเชิญนะครับท่านที่เดินทางมาทีหลังนะครับเรียนเชิญด้านในนะครับ นั่งได้นะครับเก้าอี้ครับตามอัธยาศัยนะครับ ตอนนี้เป็นชุดลำชุดที่3นะครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับนางรำของเราด้วยนะครับ ครับ
ก็ขอขอบพระคุณในเสียงปรบมือของท่านนะคะ
อันนี้ก็เป็นการแสดงของ กลุ่มอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองเรณูนครนะครับ โดยการอำนวยการของท่าน